สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์4นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคา 50 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง 70 บาท เราใช้บริการ KEX ขนส่งเอกชนนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เราจำหน่ายแบบล้างรากด้วยนะคะ แบบล้างรากก็อาจจะมีบางชนิดก็อาจจะมีหัวนิดๆ บางชนิดก็อาจจะไม่มีหัวแต่มีรากนะคะ ก็เหมาะสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ในการ ปลูกบอนสีหรืออยากได้หรือท่านที่ไม่มีประสบการณ์ แต่ว่าอยากได้จำนวนมากนะคะ ไปทดลองปลูกก็ได้นะคะ ก็ ถ้าจำหน่ายแบบล้างรากตอนนี้ช่องไทเลยก็จำหน่ายแบบ ล้างราก10ต้น100 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง70 บาทนะคะ เหมา70 บาทนะคะ100 บาท แต่ถ้าท่านรับ200 บาทหรือได้20ต้นเนี่ย ก็ จะแถมไก่ให้นะคะ5ต้นนะคะ200 บาทละ5ต้นนะคะ ทุกๆ200 บาท ไก่ที่จะแถมก็มีไก่ราชาวดีตัวนี้นะคะล้างรากคะชนิดคะสายพันธุ์ได้นะคะ มาดูกระบะนี้เลย ไม่ได้เจอกัน6วันนะคะ ก็รอให้บอนมันสูง ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ช่องไทเลยก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับงานประจำนะคะ มาดูตัวนี้นะคะ จันฉายนะคะ ต้นสูงใหญ่แล้วนะเนี่ย เขาจะสวยเขาจะกัดสวยมากเลยนะตรงกลางสีชมพูนะคะ จันฉายขุนศรีโคชโคงมาดูตัวนี้ เนี่ย นี่เขาจะไหม้เป็นนิดหนึ่งเพราะไปเผลอเปิดตู้บอน เอาสแลนออกนะคะ ไก่แก้วตาเสือค่ะ ไก่แก้วตาเสือ นางกิ ลินีเทวีนางสงกรานต์วันพฤหัสนะคะ แดงวัว อันนี้หงหยกหงหยก องคตถือสารนะคะ งามวงวาน แล้วก็มีม้ากันทกะ มีนางวาลีใบไหม้เลย แต่เขาแข็งแรงนะคะ อะไรนะ จังหวัดสงขลาต้นใหญ่ๆเลยนะ สูงใหญ่มากเลยนะคะ รับไปเลี้ยงนะคะ หนุมานอาสา สวยๆต้นสูงมาก สูงเท่ากันกับพลายเพชรแล้วเนี่ย แต่ก่อนว่าพลายเพชรนี่แซงเข้าไปแล้วนะคะ หนุมานอาสาเนี่ย สูงละนะคะ พลายเพชรต้นขนาดนี้ก็มีนะคะ นางกิมิทาเทวีนางสงกรานต์วันศุกร์นะคะมัคควานรังสรรค์แผลงสวนเรานะคะ นางพิกุลทองบอนรอบนี้ต้นสูงใหญ่มากนะคะเพราะว่าช่องไทยเลยไม่ได้โพสต์นานละนะคะเขาก็เติบโตปางนาคปลุกนะคะ เนี่ยจอมทัพสวยๆอันนี้มีก้านเดียว แต่หนึ่งหลอดกำลังขึ้นมาบันดาลทรัพย์นะคะ มีทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐี มี โจโฉนะคะโจโฉ มี อะไรนะ ชาละวันแผลงนะคะ ชาละวันแผลง เนี่ยทรัพย์เศรษฐีนะคะ เริ่มออก ทำจำนวนไว้อยู่เริ่มออก บ่อเงินค่ะ อินทรรังสรรค์นะคะป้อม พระบรมมหาราชวังนะคะพระวัยสวยมากนะคะพระวัย อนุมานจองถนนก็สวยมากโตแล้วนะคะโตแล้ว หน้าหวานเชียว พริกกับเกลือมีเยอะนะคะ มิตรไมตรีออกแล้วนะคะโตแล้วนะคะ เนี่ย3ก้านแล้ว อินทรชิตหน้าทองก็มีแล้วนะคะ ใครจะเหมาไหมเนี่ย10 ต้นร้อยเนี่ย อะไรนะ ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วสวย ราศีพฤษภ กวนอิม จูกัดเหลียงนะคะเจ้าจักรพรรดิยืดละสูงละนะคะ หนุมาน เชิญธงนะคะ นี่ชาละวันชาละวันเขาจะหน้านี้แต่อันนั้นแผลงต้นใหญ่นะคะลองรับไปเลี้ยงนะคะ หนุมานถวายแหวนโตขึ้นเขาจะสวยนะถวายแหวนกระดูกนะคะ พรายจันทร์บอนป้าย อะไรนะ นายมั่นปืนยาวนะคะฮกหลงนะคะ มีเพชรบ้านประทุมแผลงนะคะเพชรบ้านประทุมแผลงชมพู มีดาวเพียงดินนะคะเนี่ยมีอันนี้ด้วยไก่เดี๋ยว นี่ไก่ฝรั่งเริ่มออกนะคะไก่ฝรั่ง อันนี้ก็สูงมากจะเลยตู้บอลละ พญาครุฑนะคะอันนี้ก็แถมนะ ไก่อมรินทร์ถ้ารับ200 บาทเนี่ยแถมไปเลย5ต้นไม่เสียดายนะคะ อยากให้คนเอาไปเลี้ยงนางไหม จะมีขุนสันนะคะ ขุนสันนี่ยุบไปขึ้นมา น่าจะมีหัวแล้วก็ เจ้ากรุงอังวะ ดูม้าของเรานะคะ ม้าสีหมอก ม้าขุนแผนนี่ก็สูงใหญ่มาก บอกเลยว่าม้าสีหมอกเป็นไม้ที่สูงนะคะ ใบก็แปลกๆหน้าม้า องค์หญิงทอฝันก็สวยมาก ใครจะเหมาเนี่ย กระบะเนี่ยสวยมาก นางสุชาดา ผู้ถวายข้าวมธุปายาสให้แก่พระพุทธเจ้านะคะ บันดาลทรัพย์ อันนี้เมืองนครพนม ยังไม่โตโตช้าอยู่นะเนี่ย ถือว่าโตช้าอยู่ ชายชนไม่ป้ายนะคะ ก็มีป้ายนิดๆ ทศกัณฐ์ไก่ฮาวาย อันนี้อะไร หริภุญชัยนะคะ อันนี้ก็นกวายุพัก แต่ละแม่ น่าจะเป็นแต่ละแม่กุสุมานะคะ นกวายุพักก็สูงใหญ่มีจำนวนนะคะโน่น จอมทัพใบใหญ่ๆเลยนะคะ โตไวนะจอมทัพ มีมุกดาหารเนี่ย มีกระถางเดียวที่ต้นสูงๆนะคะ เห็นไหมอินทรชิตหน้าทองอ่ะเขากัดแบบนั้น กัดได้สวยกว่านี้อีก นางมณีเมขลานะคะ ราหูล้อมเพชร หงเหิน หงสุวรรณกำลังทำจำนวนนะคะ นางเรไร อันนี้ก็แถมนะคะ ใครอยากให้แถมอะไรระบุมานะคะ5ต้นไปเลยนะคะ นางเสือดาว หนุมานเชิญธงตรงนี้ก็มีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยหนุมานเชิญธง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ